เสี่ยวเอ๋อ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ แม่เจ้าขโมยพ่อข้าด้วยใบหน้ายั่วยวนนี้ เจ้าก็ขโมยทุกอย่างไปจากข้าด้วยใบหน้ายั่วยวนนี้ นี่ ซูเย่ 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 นี่ฮะ น้องพี่เจ้าเกลียดข้ามาก แค่เกลียดจะมีประโยชน์อะไรล่ะ แม่เจ้าก็เป็นแค่ผู้หญิงต่ำต้อย ไม่มีใครสนใจความตายของนางหรอก แม้ว่าเจ้าจะได้รับการคุ้มครองจากท่านรุ่ยอ๋อง เจ้าก็ไม่สามารถล้างแค้นได้ ตอนที่นางจากไปก็เจ็บปวดมากทรมานมาก <laughs> ไม่มีเกียรติของความเป็นมนุษย์ <laughs> หน้าของข้า หน้าของข้า เสี่ยวเอ๋อเจ้า ซูเย่ ซูเย่เอาชีวิตของแม่ข้าคืนมา ซูเย่ข้าจะให้เจ้าชำระหนี้ด้วยเลือด ฮะ เสี่ยวเอ๋อเจ้าลองย้อนกลับไปดูสิ นี่คือสิ่งที่แม่ข้าทำ ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเลย ซูเย่ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป ทั้งเจ้าและแม่ของเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไป กรี๊ด เสี่ยวเอ๋อนี่เจ้ากำลังทำอะไร ท่านพ่อ ท่านพ่อรีบช่วยลูกด้วยเจ้าค่ะ เสี่ยวเอ๋อ ท่านพ่อ ท่านเต็มใจ เชื่อเสี่ยวเอ๋อหรือไม่เจ้าคะ ไม่ต้องกลัวนะ พ่อเชื่อเจ้า ท่านพ่อ เสี่ยวเอ๋อเจ้ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรก็บอกพ่อนะ ท่านพ่อ